สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ เจอผมอีกแล้วครับ ลุงจงครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวโลตัสนะครับ มามีคนพามานะครับ มาเองไม่ได้อยู่แล้ว ก็ได้มาเจอนะครับ ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ประดับอยู่ในลานจอดรถโลตัสเนี่ยครับ นี่ต้นอะไรครับท่านผู้ชมครับ มันเหมือนปีกไก่ดำนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้นฟ้าประทานพรนะครับ หรือว่าต้อยติ่งเทศ ครับ ต้อยติ่งน้ำต้นอังกาบอังกาบฝรั่งเปาะแปะ ก็มีถิ่นกำเนิดอยู่แถวอเมริกาเขตร้อนนะครับ แต่เข้ามาไทยเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> แต่ตอนนี้ ห้างร้านหรือว่าบริษัทต่างๆ เอามาปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับนะครับ นิยมปลูกกัน เยอะครับ จะเห็นทั่วๆไปนะครับ เป็นเพราะว่าดอกมันสวย สวยงามมากนะครับ ดอกสีม่วงสีชมพูสีขาวนะครับ ซึ่งลักษณะของต้นเขาก็สูงก็ประมาณไม่เกิน 30 เซนติเมตรนะครับลำต้นนะครับ เป็นไม้ล้มลุกนะครับ ซึ่งจะมีใบเขียวเข้มนะครับ ใบ เรียวๆเรียวๆยาวๆนะครับ แหลมๆนะครับ ก็กว้างก็ประมาณไม่เกิน 1.5 นิ้วนะครับ ยาวก็ไม่เกิน 3 นิ้วนะครับ ใบของเขา ดอกก็เป็นดอกเหมือนดอกลำโพงนะครับ มี 5 กลีบนะครับ เป็นกลวยนะครับ เป็นกลวยนะครับ ส่วนผลนะครับ ผลก็จะเป็นฝักยาวเนาะยาวประมาณสัก 1 นิ้วนะครับ ถ้าได้รับความชื้นหรือว่าน้ำก็จะแตก เป็น2ซีกนะครับ เขาเลยเรียกว่าเปาะแปะนะครับ มีเมล็ดอยู่ข้างใน 8 เมล็ดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ เป็นไม้ประดับเป็นต้นไม้ที่ให้ความสวยงามนะครับ แต่นอกจากที่จะเป็นไม้ประดับแล้วนะเขายังมีประโยชน์นะครับ ประโยชน์ทางด้านสมุนไพรด้วยนะครับ ท่านผู้ชมบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูสมุนไพรของเขานะครับ พาไปดูประโยชน์นะครับ ว่าเขารักษาโรคได้ยังไงบ้างนะครับ 1. รากนะครับ ใช้เป็นยารักษาโรคไตนะครับ โอ้ไม่ธรรมดานะครับ โรคไอกรน หรือแม้แต่เป็นยาขับเลือดนะครับ ถ้าใช้ปริมาณที่เจือจางก็สามารถกำจัดพิษในเลือดได้นะครับ ก็ต้องให้หมอยานะครับปรุงนะครับ บรรเทาอาการ พิษตกค้างในปัสสาวะนะครับ ส่วนใบของต้นเขานะครับ ก็ใช้เป็นยาถ่ายพยาธิ หรือใช้ฟอก แก้เมื่อย แก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้นะครับ นี่ครับ มีสรรพคุณเหมือนกันนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ต้อยติ่งฝรั่ง หรือว่าต้อยติ่งเทศ หรือว่าฟ้าประทานพรนะครับ นี่ก็คือสมุนไพรที่ ผู้ชมบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ เพราะว่า มองเห็นแต่เป็นไม้ประดับนะครับ แต่เขายังมีคุณสมบัติสรรพคุณรักษาโรคนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมท่านใดที่จะใช้สมุนไพรนะครับ ก็ควรศึกษาให้ดีนะครับ ควรศึกษาให้ดีรายละเอียดให้ดีนะครับ ถ้าไม่แน่ใจก็สอบถามแพทย์แผนโบราณ หรือว่าเภสัชกรแผนโบราณนะครับ เพื่อให้ความแน่ใจและปลอดภัยในการใช้นะครับ สำหรับวันนี้ลุงจงก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืม ถ้าถูกใจก็ให้กำลังใจลุงจงด้วยนะครับ ก็ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ